ขอเชิญญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา และพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทุกท่าน ร่วมสร้างบุญใหญ่ งานบุญเททองหล่อช่อฟ้าอุโบสถ และร่วมงานประเพณีกำฟ้าไทยพวน ก่อเจดีย์ข้าวเปลือก สู่ขวัญแม่โพสพ ร่วมเผาข้าวหลามทิพย์ ณ วัดหนองพง ตำบลเขาทราย อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร ในวันพฤหัสบดีที่ 30 มกราคม 2568 โดยมีกำหนดการดังนี้ เวลา 7 นาฬิกา 30 นาที พิธีอัญเชิญแม่โพสพสู่ลานพิธี เวลา 9 นาฬิกา พิธีบวงสรวงเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เวลา 17 นาฬิกา พิธีเจริญพระพุทธมนต์ สมโภชเจดีย์ข้าวเปลือก เวลา 17 นาฬิกา 30 นาที พิธี